สวัสดี เอฟ ซี หมื่นพุทธา ชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละหนึ่งไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราจะพา เอฟ ซี ทุกๆท่านฮะไปเมืองสุพรรณกันบ้างนะรอบนี้จะมาในพระปิดตา เนื้อผงน้ำมันนะของ หลวงปู่นิ่มนะหลวงปู่นิ่มสุพรรณบุรีนะวัดพระพุวัดพุทธมงคลนะจังหวัดสุพรรณบุรีโอ้โหบอกเลยว่ารุ่นนี้ สวยเด็ดมากแล้วก็สร้างน้อยนะฮะตอนนี้คนตามหากันให้ควักนะเพราะว่า เขาทำสวยอะ่ะเป็นเนื้อผงน้ำมันนะฮะเนื้อผม ผมบอกข้อเด่นของของรุ่นนี้ก่อนเลยนะ หนึ่งเกจิดังนะฮะ สอง อ่า เป็นเนื้อผงน้ำมันนะฮะสามสร้างน้อยนะฮะสี่คนที่ทำเนื้อผงน้ำมันให้เนี่ยระดับต้นๆของประเทศนะถือว่าเป็นมืออันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะ ฮีอา เขาต้องว่าอาจารย์กู้นะอาจารย์กู้ลายไทยนะหรือว่าจะเรียกว่าเฮียกู้ชาตินะฮะลายไทยก็ได้นะแล้วก็ผู้สร้างนะฮะผู้สร้างก็ พี่ป๊อปอ่างทองนะในการจัดสร้างรุ่นนี้นะโอ้โหผลงานออกมาได้ เด็ดที่สุดนะฮะเด็ดที่สุดมาผมจะพา เอฟ ซี ทุกๆท่านนะฮะไป ฟังกันก่อนว่าจำนวนการจัดสร้างเท่าไหร่นะมีอะไรกันบ้างนะเนื้อผงน้ำมันนะรุ่นนี้จะชื่อรุ่นอะไรมาดูกันฮะ พระปิดตาจัมโบ้นะฮะพระปิดตาจัมโบ้ นี่ นี่นะฮะ มหาเศรษฐีรุ่นเจ้าสัวสุพรรณฮะเจ้าสัวสุพรรณโอ้กล่องค่อนข้างใหญ่ทำมาดีมากๆนะทั้งกล่องทั้งอ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูทั้งการเซฟพระข้างในนะฮะรายการรายละเอียดต่างๆนะฮะโอ้ทำออกมาได้แบบ ดีมากถือว่าเป็นมาตรฐานสูงเลยก็ว่าได้นะสำหรับรุ่นนี้นะนี่ฮะหลวงปู่นิ่มนะมีโลโก้คำว่านิ่มอยู่ตรงนี้นะหลวงปู่นิ่มโชติธรรมโมนะฮะวัดพุทธมงคลตำบลหนองปลือสมัยก่อนเรียกวัดหนองปลือวัดหนองปลือนะอันเดียวกันนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะนี่สืบสานตำนานโอ้โห จาก หลายเกจินะท่านไปร่ำเรียนวิชามานะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่าหลวงปู่โต๊ะนะฮะหลวงพ่อกวยนี่ท่านไปร่ำเรียนวิชามานะฮะโอ้โหถือว่าเยอะมากนะมาเดี๋ยวเราจะมาเกริ่นกันก่อนว่ารายการต่างๆที่อ่า พี่ป๊อปอ่างทองท่านได้สร้างไว้เนี่ยมีอะไรกันบ้างหนึ่งนะฮะหนึ่งแน่นอนต้องเป็นนำเลิกนะฮะนำเลิกนะนำเลิกเนื้อเทียนชัยหน้ากากทองคำนะฮะย้ำอีกทีตะกรุดทองคำสิบดอก โอ้โหโค้ดเงินสร้างสิบเก้าองค์บนโลกนะสร้างสิบเก้าองค์บนโลกฮะสองนะฮะนำเลิกบูชาครูเนื้อเทียนชัยนะฮะตะกรุดทองคำสิบดอกโค้ดเงินสร้างสิบเก้าองค์เช่นกันนะสามนะฮะ พิเศษตามรอยครูเนื้อสมเด็จนะฮะ แล้วก็ตะกรุดทองคำสิบดอกนะโค้ดทองคำสร้างสิบหกองค์บนโลก นี่ต่อไปรายการที่สี่นะฮะเรามีนะฮะให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมนะฮะนี่คือรายการที่สี่นะฮะนี่ชัดเจนนะฮะ รายการที่สี่เป็นเนื้อผงใบเนื้อเกสรแช่น้ำมนต์อุดกริ่งอ่าไม่ธรรมดาพระผงมีอุดกริ่งนะฮะ ตะกรุดเงินสองดอกโคดเงินจำนวนการจัดสร้างนะเนื่องจากเป็นพิมพ์เนื้อนิยมพิมพ์นิยมนะจำนวนการจัดสร้างห้าร้อยองค์ฮะห้าร้อยองค์ฮะนี่คือจำนวนอ่าที่ที่เรามีให้กับพี่ๆได้รับชมนะห้าจะเป็นเนื้อผงใบลานตะกรุดเงินสิบดอกสร้างเก้าสิบเก้าองค์นะหกจะเป็นเนื้อขมิ้นทองตะกรุดเงินสิบดอกเช่นกันเก้าสิบเก้าองค์ เจ็ดนะเจ็ดเรามีฮะนี่เจ็ดเราจะมีให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะฮะ ผงพุทธคุณเรืองแสงเต็มองค์ตะกรุดเงินสิบดอกฮะสร้างเก้าสิบเก้าองค์บนโลกเนี่ยสร้างเก้าสิบเก้าองค์บนโลก แล้วยังไม่พอฮะยังไม่พอเรามีรายการนี้ฮะรายการที่บอกว่าโอ้โหยังไม่มีใครทำเลยนะ นี่นี่คือครั้งแรกที่ผมเคยเห็นนะนี่คือลูกอมเทียนชัยอุดกริ่งนะฮะย้ำอีกทีลูกอมอุดกริ่งนะฮะแช่น้ำมนต์โอ้โหออปชั่นเพียบนะ โค้ดเงินบวกทองเหลืองจำนวนการจัดสร้างห้าร้อยลูกบนโลกฮะห้าร้อยลูกบนโลกฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะต่อไปนะต่อไปก็จะมาเป็นโซนชุดของขวัญกับชุดกรรมการนะรายการที่เก้าชุดของขวัญรับพระสี่องค์นะหกสิบเก้าชุดแล้วชุดกรรมการหน้ากาก สาม เค อีกหกสิบเก้าชุดนะมีมีเท่านี้นะมีเท่านี้รายการที่อ่าจองแยกนะต่อไปนะเป็นรายการลุ้นเนื้อนะรายการลุ้นเนื้อเนี่ยกล่องใหญ่ๆเนี่ยรายการลุ้นเนื้อนะฮะ ลุ้นโชคสร้างหกสิบเก้าลังนะฮะหกสิบเก้าลังการันตีตะกรุดทองคำแปดองค์ โอ้โห สุดยอดฮะ น่าจะไม่ใช่นะการันตีมาเนี่ยตะกรุดทองคำเนี่ยสิบสามองค์ในลังเลยนะ โคตรโหดอะโหดมากๆนะฮะโหดมากๆนะโอ้โห สุดสุดประเทศผมบอกได้คำเดียวว่าสุดประเทศนะฮะ แล้วก็รายการที่สิบสองนะฮะสิบสองเป็นจะเป็นตัวอ่าแจกศูนย์จองนะฮะแจกศูนย์จองนะนี่นะฮะนี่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 รายการ เป็นเนื้อเกสรนะฮะตะกรุด สาม เค สี่ ดอกนะฮะเนื้อทองชมพูตะกรุด สาม เค สี่ ดอกค้ากันมานะค้ากันมานะหรือเนื้อละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะฮะเนื้อละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะนี่นะฮะ ต่อไปนะฮะต่อไปเป็นเนื้อยาสูบอุดกริ่งนะฮะเนื้อยาสูบอุดกริ่งตะกรุดเงินสิบดอกเนี่ยแจกกรรมการผู้ช่วยงานนะฮะสร้างเก้าสิบเก้าองค์ รายการที่สิบสี่นะฮะ เนื้อใบลานแก่น้ำมันตังอิ๋วนะฮะตะกรุดเงินแปดดอกนะแล้วก็เนื้อว่านเสน่ห์จันทร์นะฮะตะกรุดเงินอีกแปดดอกนะฮะเนื้อละหกสิบเก้าองค์เป็นตัวแถมยกลังฮะเป็นตัวแถมยกลังแบบนี้นะฮะนี่สุดประเทศอีกแล้วนะฮะสร้างแค่หกสิบเก้า องค์เท่านั้นนะแล้วต่อไปรายการที่สิบห้านะฮะเป็นเนื้อผงธูปตะกรุดทองแดงสี่ดอกสร้าง หนึ่งพัน องค์นะฮะแจกในพิธีและก็ถวายถวายวัดนะฮะ หนึ่งพัน องค์นะฮะแล้วเนื้อนี้เนี่ย มีคนตามหากันด้วยนะเพราะว่าเขาจะมีหลังเงาอะไรสักอย่างนี่แหละสวยงามมากๆนะฮะสร้าง หนึ่งพัน องค์นะฮะถวายวัดกับแจกในพิธีนะมาถึงรายการสุดท้ายนะฮะรายการสุดท้ายเป็นเนื้อเกสรตะกรุดเงินสิบดอกนะเนื้อเกสรผมบอกสวยสุดเลยสวยสุดในประเทศ สร้างเก้าสิบเก้าองค์นะฮะถวายพระเกจินะถวายพระเกจิจ้ะนี่เขาก็จะมีโซนบอกให้นะในรายการลุ้นเนื้อนะฮะนี่ฮะ เนี่ยในรายการลุ้นเนื้อการันตีตะกรุดทองคำสิบสามองค์ในลังนะฮะใช้โค้ดเงินบวกหมายเลขทุกรายการนะนี่ฮะ ให้เครดิตผู้สร้างกับผู้ รังสรรค์ผลงานด้วยนะฮะเพราะว่างานดีเราก็บอกว่าดีนะฮะนี่ เดี๋ยวพี่ๆเห็นละงานสวยขนาดไหนนะมีโซนทองคำนะอย่างที่เห็นนะฮะมีโซนทองคำนะทองคำคู่นะรายการ แล้วก็โซนตะกรุดทองคำนะฮะหนึ่งตะกรุดเงินหนึ่งนะฮะนี่ แล้วก็โซนตะกรุดเงินนะฮะโซนหน้ากากเงินนี่นะมีโซน ตะกรุดทองคำบวกตะกรุดเงินคู่อีกนะฮะโซนทูโทนตะกรุดเงินเนี่ยโซนอุดกริ่งนะฮะมีหลายโซนนะพี่นะโซนตะกรุด สาม เค นะฮะ แล้วก็โซนตะกรุดทองทิพย์สองดอกนะโซนตะกรุดทองแดงแล้วก็โซนตะกรุดทองทิพย์บวกทองแดงนะฮะนี่คือรายการต่างๆเรามีให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันแบบ จุใจนะเราจะมาแกะให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมรับชมกันก่อนว่าเป็นยังไงนะนี่คือซีลเดิมๆนะซีลเดิมๆกล่องเดิมๆของรายการลุ้นเนื้อนะฮะรายการลุ้นเนื้อโอ้กล่องค่อนข้างใหญ่นะพี่นะโอ้โหถ้าเทียบกับฝ่ามือนะฮะเพราะว่าเป็นพระปิดตาจัมโบ้เขาทำกล่องใหญ่เพื่อที่จะได้ save องค์พระให้ปลอดภัยนะฮะให้ อันเนี้ยตกหล่นอะไรเนี่ยจะได้ไม่ไม่เสียหายจนถึงองค์พระนะซีลเดิมๆเป็นซีลใสนะไม่สกรีนอะไรทั้งสิ้นนะ กล่องข้างหลังขาวข้างหน้าใสนะฮะมีแผ่น ฟองน้ำรองมาให้ไม่ให้เห็นพระข้างในนะฮะแต่ว่าเขาก็จะมีสกรีนด้วยสีทองนะฮะมีคำว่าพระปิดตาจัมโบ้นะฮะมหาเศรษฐีรุ่นเจ้าสัวสุพรรณหลวงปู่นิ่มโชติธรรมโมนะฮะวัดพุทธมงคลอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่นะฮะเดิมๆต้องเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะแกะให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันเลยว่าเดิมๆน่ะมันต้องเป็นแบบนี้สวยๆแบบนี้นะฮะอันนี้เราก็ไม่รู้ข้างในเดี๋ยวผมจะให้ดูหลากหลายเนื้อนะฮะหลากหลายเนื้อเลยสำหรับรายการลุ้นเนื้อนะฮะ มาฮะ โอ้โหได้ลุ้นแน่นอนได้ลุ้นแน่ๆ ปึ๊บ ปึ๊บ มาแล้วฮะ โอ้โหนี่เขาบอกโอ้โหเรียบร้อยรายการที่สิบนะฮะเนี่ยผมว่าผู้สร้างเขา ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีนะบางทีบางท่านเพิ่งหัดเล่นพระใหม่ๆนะฮะเขายังไม่รู้เลยว่าเนื้อนี้เนื้ออะไรนะฮะเนื้ออะไรอ่า พิมพ์อะไรรายการที่เท่าไหร่เนี่ยเขามีสติกเกอร์ติดมาให้เลยนะฮะเนื้อช็อกโกแลตนะตะกรุดเงินสี่ดอกโอ้แม่เจ้ารายการนี้ โอ้โหนี่มันรายการพิเศษชัดๆนะฮะนี่นะฮะสวยงามมากๆองค์พระจะเป็นองค์แบบโบราณนะฮะจัมโบ้โบราณแต่ตรง อ่าท้องนะตรงพุงจะมีคำว่านิ่มอยู่นะมีคำว่านิ่มอยู่นะด้านล่างจะมีโค้ดปูนะฮะรันเลข run number อยู่ในโค้ดนี้นะฮะวงกลมแบบนี้นะแล้วก็จะมีตะกรุดให้ เนี่ยตะกรุดเงินสี่ดอกโอ้โหอันนี้ top top เลยนะฮะ top top เลยบอกเลยว่าสุดแน่นอน เขาตั้งใจทำมากนะฮะดูฮะกล่องเนี่ยซ้อนพื้นมาแบบนี้นะฮะล็อกองค์พระแบบนี้เนี่ยเขย่ายังไม่ออกเลยนะฮะแล้วยังมีรองข้างหน้ามาอีกสองนะฮะทั้งหมดสี่ชิ้นนะนี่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 ให้เห็นกันชัดๆนะด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะฮะนี่มีคำว่าหลวงปู่นิ่มโคดอ่าปูชัดเจนนะเพราะว่าปูหนีบซับเป็นสัญลักษณ์ของทางวัดนะฮะนี่วัดพุทธมงคลนะฮะอุ้ยเนื้อเขาสวยมากฮะเนื้อเขาสวยมากๆนี่คือเนื้อแรกเนื้อช็อกโกแลตนะฮะโอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะเนื้อช็อกโกแลตอ่านี่องค์ต่อไปโอ้โห เนื้อนี้เดี๋ยวเนื้อนี้รายการที่สี่สิบเจ็ดนะฮะเนื้อเจ้าน้ำเงินนะฮะเนื้อเจ้าน้ำเงินโอ้โหดูความสวยนี่ฮะ นี่เนื้อเจ้าน้ำเงินนะฮะ โอ้โหงดงามมากๆผมพยายามจะเอามาให้ เอฟ ซี ได้รับชมหลากหลายเนื้อนะ โอ้โหนี่สีดำสีดำนี่ผงใบลานหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ฮะเป็นเนื้อแร่มหามงคลนะฮะเนื้อแร่สวยๆแบบนี้อ่ะความต่างระหว่างเนื้อแร่กับเนื้อผงใบลานนะฮะผงใบลานจะออกดูเงาเงานะฮะเนื้อแร่จะดูด้านๆหน่อยนะแต่ทุกองค์เป็นเนื้อผงน้ำมันนะย้ำอีกทีเป็นเนื้อผงน้ำมันทุกองค์นะ นี่โอ้โหดูสามสีเขาดิสวยงามมากอ่านี่อีกองค์โอ้โหอันนี้ก็เป็นเจ้าน้ำเงินเช่นกันนะฮะอันนี้เจ้าน้ำเงินเช่นกันนี่ฮะ โอ้โหยิ่งมองใกล้ยิ่งสวยนะฮะ งดงามมากๆนี่คือรายการลุ้นเนื้อฮะรายการลุ้นเนื้อสวยๆแบบนี้มีให้กับ เอฟ ซี ได้ลุ้นกันนะนี่อ่ะผมเอาอ่ารายการนี้ปิดก่อนนะฮะรายการลุ้นเนื้อจะเป็นแบบนี้กล่องเหมือนเหมือนกันนะฮะกล่องเหมือนเหมือนกันหมดนะ อ่าต่อไปนะฮะต่อไปเราจะมาชม รายการล่างๆกันก่อนเนาะล่างๆกันก่อนไล่ขึ้นไปนะฮะจะอ่านี่ฮะแถมยกลังกันก่อนอ่านี่ฮะไม่ปิดหนึ่งลังไม่ได้นะฮะนี่คือรายการแถมยกลังนะแถมยกลังรายการนี้ขออนุญาตนะฮะกรีดแล้วก็แกะให้กับ เอฟ ซี ได้ รับชมกันสร้างสาไอ้หกสิบเก้าองค์บนโลกนะหกสิบเก้าองค์บนโลกโอ้โหนี่ฮะ เนื้อว่านเสน่ห์จันแดงตะกรุดเงินแปดดอกฮะเนื้อว่านโอ้โห ขออนุญาตนะพี่นะ ขอส่องเลขดูก่อนนะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะ โค้ดค่อนข้างเล็กนะฮะแต่ว่า ก็ยังยังสามารถดูได้นะหมายเลขสามสองฮะองค์นี้หมายเลขสามสองนี่ฮะ นี่เนื้อว่านเสน่ห์จันแดงนะโอ้โหมีความฉ่ำ นะมีความฉ่ำมีความสวยโอ้โห จัดหนักจัดเต็มฮะปิดทองเต็มแผ่นอย่างนี้นะฮะปิดทองในเบ้านี่ดูความหนาดิอุดกิ่งด้วยไหมไม่อุดนะฮะดูความหนา ป๊าดหนามากหนามากสวยมากๆฮะสวยมากๆนี่คือรายการยกรังนะฮะสร้างแค่หกสิบเก้าองค์บนโลกฮะสร้างแค่หกสิบเก้าองค์บนโลกต่อไปนะอีกหนึ่งนะอีกหนึ่งองค์นะไม่ซ้ำกันเพราะว่าองค์นี้แก่น้ำมันตังอิ๋ว ผงอ่าใบลานนะฮะผงใบลานแก่น้ำมันตังอิ๋วฮะโอ้โหนี่ ผิวสวยทุกองค์พี่ผิวสวยทุกองค์นะ องค์นี้ยังไม่เห็นโค้ดเลยสี่ห้านะฮะเลขโค้ดสี่ห้านี่ ดูดิโอ้โห ขอดูด้านหลังหน่อยนะฮะขอดูด้านหลังหน่อย ปั๊บเขาให้นี่ฮะสวยๆแบบนี้อ่า งานคุณภาพงานดีงานสวยมากฮะงานสวยมากๆเลยนี่นะแก่น้ำมันตังอิ๋วนะ แล้วก็ต่อไปตัวแจกศูนย์จองนะฮะนี่มีเลขศูนย์แบบนี้นะฮะตัวแจกศูนย์จองนี่สร้างอยู่ เนื้อละร้อยเก้าสิบเก้าองค์มีสองเนื้อนะฮะมีสีชมพูหนึ่งนะฮะแล้วก็มีอ่าสีเหลืองเนื้อเกสรอีกหนึ่งนะฮะอ่าเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้สีอะไรนะฮะเราจะได้สีชมพูหรือสีเหลืองนะฮะมาฮะมาเป็นชมพูฮะเป็นชมพูโอ้โหนี่ฮะ แต่ชมพูเขาไม่ใช่แบบชมพูหวานไม่ใช่นะฮะ แบบห้อยได้สบายใจเนี่ยเส้นเกษาชัดเจนนะเส้นเกษาจีวรนะตะกรุดชัดเจนนี่ขอดูส่องดูกันเลขอะไร สามหกนะฮะเลขสามหกรวมกันได้เก้านี่ ขอดูด้านหลังด้วยเผื่อมีออปชั่นพิเศษให้ ข้างหลังจะเห็นสีชมพูชัดหน่อยนะฮะข้างหน้าข้างหน้านี่ดูออกขาวอมชมพูนะขาวอมชมพูอ่ะนี่คือนี่คือรายการอ่าเขาเรียกเรียกว่า แจกศูนย์จองนะฮะแจกศูนย์จองมีอยู่สองเนื้อนะต่อมาขึ้นมาข้างบนอีกนิดนึงนะขึ้นมาข้างบนอีกนิดนึงเป็นรายการที่แปดนะรายการนี้อย่างที่บอกนะค่อนข้างจะแปลกผมเพิ่งเคยเห็นนะฮะผมเพิ่งเคยเห็นนี่คือโอ้เป็นกล่องสปริงด้วยนะเป็นกล่องสปริงด้วยนะรายรายละเอียดต่างๆสุดยอดนะ เนี่ยอย่างที่เขาบอกนะปิดตาจัมโบ้มหาเศรษฐีนะฮะกล่องเนี่ยไซส์จะต่างกันนิดนึงนะไซส์จะต่างกันนิดนึงเพราะว่านี่เป็นลูกอมนะเป็นลูกอมเทียนชัยแช่น้ำมนต์นะฮะอุดกริ่ง นี่ฮะ ฝังโค้ดแบบนี้ให้ทุกองค์นะฮะจำนวนการจัดสร้างห้าร้อยลูกเท่านั้นขออนุญาตนะฮะนี่กลมกริกสวยงามมากกลมมากสวยมากแล้วดูเนื้อดิ โอ้โหแน่นแกร่งเลยนะฮะแน่นเลย นะฮะ อ่ามีเสียงฮะมีเสียงมีกริ่งอยู่ข้างในนะตอนนี้คนหารายการเนี้ยเยอะมากนะเพราะว่าแช่น้ำมนต์ในพิธีให้เราเห็นกันจะๆเลยนี่นะ ลูกอมเทียนชัยอุดกริ่งแช่น้ำมนต์โค้ดทองเหลือง เขามีโค้ดอ่าโค้ดเงินกับโค้ดทองเหลืองนะมีอ่าต่างกันนิดหน่อยนะนี่จำนวนการจัดสร้างห้าร้อยลูกนะรายการที่แปดจ้ะพี่จ๋ารายการที่แปด ห้าร้อยลูกฮะ นี่ ปึ๊บอันนี้ก็โค้ดทองเหลืองนะโค้ดทองเหลืองห้าร้อยลูกเหมือนกันนะต่อไปนะเหลืออีกสองรายการนะเหลืออีกสองรายการรายการที่เจ็ดฮะรายการที่เจ็ดผงพุทธคุณเรืองแสงเต็มองค์นะตะกรุดเงินสิบดอกมาดูกันฮะอันนี้ แกะซีลกันให้เห็นชัดๆ อ่านี่สวยงามแน่นอนนะขออนุญาตเปิดมาปุ๊บโอ้โหนี่ฮะของจริงฮะ นี่เรียงรายกันโอ้โหให้เพิ่มเนื้อผงพุทธคุณเรืองแสงเนี่ยไปสังเกตดูนะเขาจะใช้หินเรืองแสงนะฮะ ที่มันดูพรุนพรุนนะตรงนั้นจะเป็นหินใสๆนะหินใสๆนะเป็นเรืองแสงนะไม่ได้ใช้ผงเรืองแสงหรือว่า น้ำยาต่างๆนะอันนี้เป็นหินธรรมชาตินะหินเรืองแสงธรรมชาติ หินเรืองแสงจำนวนการจัดสร้างนะฮะ เก้าสิบเก้าองค์บนโลกเก้าสิบเก้าองค์บนโลกฮะนี่เรืองแสงนะฮะ ผมก็มีองค์เดียวนี่ จัดไปนะต่อไปนะฮะ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะรายการสุดท้ายที่ผมมีนั่นก็คือปิดตาจัมโบ้นะฮะรายการที่สี่ฮะเนื้อที่นิยมที่สุดฮะเนื้อเกสรแช่น้ำมนต์นะแช่น้ำมนต์นะ option ที่เขามีนะฮะหนึ่งเป็นเนื้อเกสรนะฮะสองเป็นอ่ารายการแช่น้ำมนต์สามอุดกริ่งนะฮะสี่ตะกรุดเงินคู่ฮะ โอ้โห นี่ฮะสุดประเทศจริงๆสำหรับองค์นี้โอ้โหดูคาบดิดูคาบแช่น้ำมนต์ดิ โอ้โหงดงามมากๆฮะดูฮะ โอ้โหผิวผงน้ำมันนะสุดยอดจริงๆนี่นะฮะ สร้างห้าร้อยองค์เพราะว่าเป็นเนื้อที่นิยมที่สุดนะเป็นเนื้อที่นิยมที่สุดจึงได้สร้างเยอะสุดเพราะว่ายังไงเดี๋ยวมันไม่พอเอานะ โอ้โหมีเสียงกริ่งด้วยอะ สุดยอดจริงๆนะสุดยอดจริงๆนี่งานคมกริบนะงานคมกริบจริงๆ หาฮะใครมียินดีด้วยนะสำหรับรายการนี้เพราะว่าพระหายากมากนะอ่ะก็นี่คือรายการทั้งหมดที่ผมมีณตอนนี้นะฮะณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นรายการลุ้นเนื้อนะไม่ว่าจะเป็นรายการอุดกริ่งต่างๆนะก็มีประมาณนี้สวยงามน่าเก็บมากๆนะวันข้างหน้าจะถือว่าเป็นพระหลักของหลวงปู่นิ่มเลยก็ว่าได้เพราะว่าทำออกมาได้สวยจริงๆนะ ก็ใครสนใจรายการไหนก็ทักทายทักทายกันเข้ามานะฮะก็ เริ่มหายากราคาเริ่มขึ้นสูงมากๆแล้วนะฮะนะตอนนี้นะฮะตัดสินใจช้าเพียงนิดเดียวพี่อาจจะต้องควักเงินในกระเป๋าเยอะขึ้นนะฮะเยอะขึ้นก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านไว้ด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้ สร้างน้อยนะฮะ ผงน้ำมันโอ้โห งานคุณภาพสวยๆแบบนี้อย่าให้พลาดนะสำหรับวันนี้ขอตัวลา เอฟ ซี ทุกๆท่านไปก่อนเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ